ร็จแล้วครับตำบักหุ่งนะครับ มี อืม
กุ้งสดก็มี
ครับก่อนอื่นจัดการกุ้งเรียบร้อยครับ ผมเอากุ้งไปผ่าหลัง แล้วก็เอาขี้เอาหยังออกเรียบร้อยหมดแล้วครับผมต่อไปเราจะมาทำความสะอาดด้วยกันนะครับ โดยการเอาน้ำเย็น น้ำที่สองครับผมน้ำเย็นนะครับน้ำที่สองล้างสองน้ำพอครับ ต่อไปล้างโซดาครับผมเทโซดาลงไป หมดขวดหนึ่งเลยครับผม นี่นะครับน้ำโซดามันจะเข้าไปกัดทำความสะอาดเป็นอย่างดี แช่ไว้จักหนึ่งถึงสองนาทีครับผม ครับที่นี่ก็เอาน้ำปลาเอาแบบพอซุ่มๆนะครับบ่ต้องใส่หลายเดี๋ยวมันจะออกรสเค็ม เอาพอซุ่มๆพอให้มันเป็นรู้สึกว่าเอียบเนื้อน้ำปลาจักหน่อยนะครับ ทีนี้เรามาแช่ไว้ประมาณ ห้าถึงสิบนาทีนะครับผม มาครับที่นี้เรามาตำบักหุ่งใส่บักพริกลงไปครับ แล้วก็ตำ ต่อไปใส่มะเขือเทศครับ ทีนี้เราก็เน้นลงไป เนกเนกเนกลงไปเลย เมื่อกี้ก็เป็นมะเขือเทศปลูกเอง อันนี้ก็เป็นบักนาวปลูกเองคือกันครับ บักพริกก็ปลูกเองครับผม ผงนัวครับ ต่อไปคือปลาแดกนะครับปลาแดกของอีแม่ปลาแดกยายหลิงเราเอง หยอกเลยครับหยอกหยอกหยอกตำให้เข้ากัน บักหุ่งให้เราเรียบร้อยแล้ว ผมเลยครับบัดนี้ โอ้โห เอาแล้ว ต่อไปเราจะมาเฮ็ดกุ้งสะดุ้งกันนะครับ แบบนี้เลย บัดนี้ โอ้สะดุ้งคักครับ สะดุ้งคัก สะดุ้งคักพู้นนะ เด้งดึงดึง เสร็จแล้วครับตำบักหุ่ง แบบนี้เลย อืม เสร็จแล้วครับตำบักหุ่งนะครับ มีกุ้งสด กุ้งสะดุ้งแล้วก็มีต้มไข่ปลาปลาหมึกแห้งครับผม กุ้งสะดุ้งครับ กุ้งสะดุ้งก่อนครับผมนี่ กุ้งสะดุ้งนะ อืม อืม ดีมาก
มีระบบบริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียว และสนับสนุนการลงทุนอย่างเป็น
ต่อไปกุ้งสดครับผม อืม ผัก ผักกาดหิน อืม
สหรัฐในภาคอุตสาหกรรม นักลงทุนไทยในสหรัฐ
อื
มองว่าสองนโยบายมี
ม
แซ่บ
ความใกล้เคียงกัน
ตำหุ่ง
ดังนั้น
กับกุ้ง
การเปลี่ยนผู้นำ
กุ้งสดก็มี
แม้อาจจะมีผลกระทบระยะสั้น แต่สำหรับนักลงทุนระยะยาว มองว่าไม่ได้รับผลกระทบมากนัก